ความภักดีราคาแพง Stefan Kießling จาก Bratwurst สู่สัญลักษณ์แห่ง BayArena ตลอดกาล นี่คือกองหน้าที่แฟนบอลห้างขายยาจะไม่มีวันลืม ตลอด สิบสอง ฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันสิบแปด ที่เขาสวมเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด Stefan Kießling เปลี่ยนฉายาที่เคยถูกสื่อดูถูกในตอนเริ่มต้น ให้กลายเป็นมรดกแห่งความภักดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร สองจุดหนึ่ง Bratwurst ราคาแพงสู่ดาวยิงสูงสุด เมื่อคีสลิงย้ายมาจากเนิร์นแบกในปี สองพันหก ด้วยค่าตัวที่ไม่น้อย สื่อมวลชนเยอรมัน โดยเฉพาะบิลด์ได้มอบฉายาที่แสบสันให้กับเขาว่า Die teuerste Bratwurst aus Nürnberg Bratwurst ราคาแพงที่สุดจากเนิร์นแบก ทำไมถึงถูกดูถูก ในช่วงเริ่มต้นที่เลเวอร์คูเซน คีสลิงยิงประตูได้น้อย และมีสไตล์การเล่นที่ดูเหงอะงะทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า เขาไม่คุ้มค่าตัว คำตอบในสนาม คีสลิงไม่เคยยอมแพ้ เขาเปลี่ยนเสียงวิจารณ์ให้เป็นพลัง เขาใช้ความสูง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เมตร พละกำลังและการวิ่งที่ไม่มีวันหยุด มาสร้างความแตกต่างทั้งในเกมรุกและเกมรับ เขาทุ่มเทอย่างหนัก จนกลายเป็นดาวยิงสูงสุดของ bundesliga ในปี สองพันสิบสาม ยิงไป ยี่สิบห้า ประตู และเป็นหนึ่งในกองหน้าตัวกลางที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนั้น สองจุดสอง Forever Eleven สัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี ในยุคที่ผู้เล่นย้ายทีมกันเป็นว่าเล่นเพื่อเงินและความสำเร็จ คีสลิงเลือกที่จะอยู่เคียงข้างห้างขายยา แม้จะมีข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่เข้ามาไม่ขาดสาย สี่ร้อยสี่สิบสี่ นัดแห่งความภักดี เขาลงเล่นให้ไบเออร์ ศูนย์สี่ รวมทุกรายการถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ นัด ยิงไป หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประตู กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลงสนามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร จิตวิญญาณ Werkself โค้ชจุ๊บไฮเกส อดีตโค้ชของเขา ชื่นชมเขาว่า เป็นผู้เล่นที่ไม่เพียงแต่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเท่านั้น แต่ยังทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมทั้งในเกมรุกและเกมรับ เขาเป็นตัวอย่างของนักเตะแบบ team player ที่หายากในยุคปัจจุบัน คีสลิงได้รับการยกย่องให้เป็นกัปตันกิตติมศักดิ์ของสโมสร เขาพิสูจน์แล้วว่า Bratwurst ราคาแพงก้อนนี้ คือทองคำที่แท้จริงที่ซื้อใจแฟนบอล BayArena ได้อย่างหมดหัวใจ